หนาแซ่บมาก
ใส่ใส่อยู่ให้แต่ไปใส่อยู่ แม่ต่อยใส่ก่อน
นะครับผม
แม่จะบอก เบาเลย ที่ตอนฝึกตอนอีกได้เดือนก็ บ้าค่ะต่อไปบสอง อีกเดือนอีกสองเดือน เออ ฝึกตอนไหนอีกสองเดือนสองเดือน ตุ่ม ระเบิดใส่นะตุ่ม ใจมาหมดแล้วนะเตะ
ไม่ขายคนหนึ่งครับผมสวยพร้อม <laughs> เมื่อกี้ก็ไม่ใส่ซิมนะครับเมื่อกี้นี้
พอแซ่บทำไมเฮ็ดแซ่บ
<laughs> ว่าครับ จ่ายตังค์ครับจ่ายตังค์
แม่ของไอ้เพิ่นจังหวัด
ลองมีเหลืองครับผมพอได้กินโดน ขายถั่วยักบาทนะครับ
พิเศษสี่สิบจ้ะยังไม่ขึ้นราคา
ครับ
น้ำมูด
ธรรมดานะครับ
ธรรมดาสามสิบ
สามสิบปกติด้วยท่านี้
ยังยังปกติยังน้ำมันจะผ่อนจากเบิดแล้ว
ครับ ไปชมบรรยากาศร้าน
น้ำมันอยากหมดแล้ว
โอ้บางเพื่อนปลูกผักเองนี่ครับผมโดยการเลย ครับ นานผักความนี่ครับผม โอ้นี่ใส่ก๋วยเตี๋ยวได้พร้อมเลย แนวเลยใบกะเพราก็มี นี่ครับ ผ่านไปผ่านมาบ่เห็นนักเทือในวังสามหมอครับผมเดี๋ยวยังถามเพิ่นว่าซอยอิหยัง ครับป้ายกันเลยเตี๋ยวเรืออยุธยานะครับนี่ มีบริการ เที่ยวไทยด้วย ป้ายเพิ่น ไปซิมก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาแล้วครับผม ลงมาหันไปทางคุณก็ไปข้ามโคกสูงครับต้องเลี้ยวลงมาทางนี้สิลัดไป หลังโรงพยาบาลครับนี่ บรรยากาศดีครับ
อันนี้มันเป็นอัน ถนนถนนสมานมิตร
สมานมิตร
ถนนสมานมิตร
อืม
ที่มาจากมาจากข้างข้างโรงพยาบาลนั่นแหละ
อ๋อครับแมนครับผม
จ้ะ
โอ้โหน่ากินครับ เอาน้ำน้อยๆนะครับ เข้มข้นเข้มข้น
โอ้ยน้ำขอดเลยล่ะ
เป็น ขอเบิ้งได้ไหมครับ
<laughs> บางน้ำมันขอด
อืมโอ้ยนะครับแซ่บ ข้นๆเลย
พ่อไป พ่อไปน้ำ
มาครับผม
เนี่ยซุปเหมือนแซ่บอยู่แต่ว่าซุปนี่
สะอาดสะอ้านดีมากเลยอยู่นี่ครับ มีพริกแบบนี้ด้วย อาจจะเผ็ดมาก โอ้โหได้ลูกชิ้นแฝดพร้อมสุดยอดเลยครับนี่ แซ่บมากนะสิ
เอาสิ
เป็นเนื้อเอ็นด้วยจังสิครับนี่
คือสองตัวไป
อาจจะเป็นเจ๊เท่า นะครับเทสซุป เตี๋ยวเรืออยุธยานะครับผม อืม แต่มาอีกแบบหนึ่งครับผม แปลกลิ้นดี ถึงถึงถึง ใส่กะปิแล้วน้ำปลานิดหน่อย ซอสพริกครับผม ของโปรดนะครับอาจจะเผ็ดมากพริกแบบ
สองตัวที่ บ่ได้จักตัวเลยบ่
ละลายไป
ได้แต่สามตัว
จมนี้ครับผม ครับบะเดาพริก ผงแบบนี้ให้เราครับผมหอม สวัสดีครับผม คนหลายมากร้านนี้ คนเยอะคนเยอะครับมีหลักก๋วยเตี๋ยวแซ่บ
นี่มานั่งนี่
ครับพัก
กินแล้ว หอมน้ำเย็นเลย
จิกกี้ครับผม
โอ้ยดิ
ไม่ขายอย่างโอ้ยว่าจะเมียเนี่ยโอ้ย
ลองพริกร้านก่อน
ไม่ร้อยนี้แม่ ยอมจะร้อยนี้
มันไปแล้วแม่ไปแล้ว
จะไปไหนหรอ
อืม
ไปกันหรอ
เอามีเหลืองกับมีขาวอย่างมีเหลืองพิเศษ
หนาแซ่บมาก
ไปใส่อยู่ให้แต่ไปใส่อยู่
แม่ต่อยใส่ก่อน
เดี๋ยวโคตรหนักก่อนหรอ
นะครับผม
แม่จะบอก
บอกเลย พี่ต่อฝึกตอนอีกได้เดือนก็
บอกค่ะต่อไปบอกสอง
อีกเดือนอีกสองเดือน คือตอนไหนอีกสองเดือนสองเดือน ตุ่ม ระเบิดใส่ตุ่ม
ใจมาหมดแล้วแม่เตะ
อืม
เอามีอะไรได้ไปก๋วยเตี๋ยวฉันก๋วยเตี๋ยวอันนี้แล้วกัน
แม่
อันกระจายเลย
เสริมเพิ่งดีครับผม
ของตัง
ครับ
ของตังไม่หยังน้ำพร้อมลูก
ร้อยหนึ่งไม่ต้องทอนนี่จ้ะ
มีอ่อม แฟนฉับ แล้วก็ สาหร่าย วากาเมะ
ของตังก๋วยเตี๋ยวห้าสิบ ห้าสิบ
เลยประเทศนี้ เสียนเบิร์ดเอาพักแล้วครับ
หกสิบ
หกสิบสองหกสิบเจ็ด
แซ่บมากครับผม
ของพี่บอล
เอากูอาใส่คนละเกิน
ก๋วยเตี๋ยวกับเศษ แล้วก็
เอาวะ
ไม่มีแล้ว
เกือบซบอีก
เหลือแค่นั้น เอาโอ้ยกำลังกินเบิร์ดยูเนี่ยเอาดูแล้ว
นี่สาม
โอ้ย
ป้าไปตรวจเด้อใบโมงแล้วเด้อมาเปลี่ยนเด้อ
มันกินหลด
ตรวจมันเลยบอก
ไม่ได้ตรวจ เรื่องคือตอบกุ้งเลย
ฮะ บ่ได้ไปเลยฉันที่ไปสารคามกัน ฉันบ่ได้อยู่
พี่ตังเขาบอกให้เก็บไปห้าสิบ
ใคร
คุณครูเนี่ย
นั่นมันมาเองเองเอง ใครบอก
ออมเงินแหม
ไปเอาไปเอาไปเอา
เก็บยังกับเก็บอะไรเขาไม่มีเงิน
กลัวแบบพวกทอดมีแต่ไปห้าสิบที่เสียกูเก็บเอง
ออกออกในกระเป๋า
ใส่ไปหาชีวิต
เอาลูกศิษย์แฝดหาย
เปลี่ยนเป็นพิเศษ
ของอีสานเท่าไหร่ อีสานไปเท่าไหร่ก่อน
เจอแล้วครับผม
เจ็ดสิบสอง
ไม่เอาก๋วยเตี๋ยวแล้วก็
ของ ของตังของตังนั่นเจ็ดสิบ
เนี่ยเอาอยู่ใส่คือมี
เจ็ดสิบเจ็ด แม่ก็อยู่หันไหม
แซ่บดีครับผมร้านนี้
เปิดออกเปิดออกเล่นยืนชักเลย
สามร้อยยี่สิบแปด
ใส่จานใส่ผัก
กดแค่คิดเลข
ตามรอยขายเนี่ย
นี่ว่าอะไรอยู่นี่มันสิรู้
สี่ ตอนสี่
มันสิรู้คุณ นี่ว่าอะไรอยู่นี่ ห้าสู
แม่มันส่งเงินเดิมทอดเอาเงินทอดเอาเงินนี่นั่น
ว่ามีแต่ตะคู
คู่กับเป็นคู่คณิตแล้วแม่ สุเป็นคู่ตัดสิน
เดี๋ยวมากินร้านนี้จะได้เห็นบรรยากาศร้านนั้นครับผม
เดี๋ยวพูดอ่ะ
เดี๋ยวอยู่กันยังไง
เออทอดเงินละ
ของฉันมาที่นี่ ก๋วยเตี๋ยว
ของมึงไปเท่าไหร่ก่อนเจ็ดสอง
เจ็ดสิบเจ็ด เดี๋ยวอีกจังหวะอีกสามบาทเดี๋ยว
สมอีก
เอาลูกอม
ตาบานมีอยู่
กะปิมันรุนแรงครับผม
ไม่เอาจะเอาลูกอม
ถ้าไม่ใส่กะปินี่แซ่บมากเลยพอดีเลย แต่ผมหมักแบบนี้แหละ
จะบอกลาแบบ
หอม
เรือไม่แบงกัน
อีโป้ปอ
ไม่มีอ่ะทำไมอ่ะ
เนื้อหมู
ของพี่บอลจะบาทก่อน
อันนี้เหรอ
กูรู้
สองบาท
ของพี่บอลพิเศษสี่สิบบอก
จ้า
แล้วก็
มีอะไร
แค่หมู แล้วก็โค้ก
หมูสิบบาท พวกอะไร
นั่นน่ะอันนี้แหละ
นี่เหรอ
ไม่ไม่โค้กโค้ก
โอเค
สี่สิบห้าสิบ หกสิบห้า
มันเริ่มมาก่อนภาษาไทยอย่าเริ่มประมาณเคยกินเรียนเลย
หามันก็
โอ้ยหลอดปะเนาะปลาปอปลาปอกิน
ปากคอปากคอ
แต่ซอสปกติก็ไม่ต้องสงสัยดอก
มามาลงเสียบาทปิดก่อน
ไปภาพไปแค่เพียง
เฮ้ย
อย่าหามาอีโต้
โอ้ยมันก็ว่าตะเมียมากมันก็จับเอาจับเอาเนาะ
แต่จังหวะเงินอยู่ในมือยังมาจ่ายประมาณนั้นก็จะผม
เนี่ยตอบชอบกินงูมันบอก
ขายคนกู้บอก
ไปไปเอารถมา ลาไปเอา
แม่มีเก่าเหลาแล้วกัน
แซ่บมากครับผม
สิบแปด
พอดีเราถึงรสชาติ
ออกมาเสิร์ฟออกมามาเสิร์ฟมาเสิร์ฟมาเสิร์ฟ
เอาก็จะลักลี่ไปอีกแล้ว
พ่อแม่จะไปเก็บโต๊ะ อันนี้กระจอกฟอง
น้อง เดี๋ยวขาข้าวเดียวแม่จะเก็บ เก็บโต๊ะละอันมาเอาเงินนะแม่ไปทอนอันทอนให้แม่เพิ่นมัน
แม่มันไปหา
คนเยอะทำมาแสบมากเลยหน่อยลงเลยเมื่อกี้
แบน
แซ่บมากครับผม อร่อยอย่างมากมายมหาศาลครับร้านบอกเลย
ไปทอนให้แม่เนี่ย
สามารถจะการถูก
เอาเอาอยู่ในกระเป๋าเอาเงินมัน ทอนให้แม่เพิ่นเก้าร้อย เก้าร้อยเก้า
รุนแรง น้ำซุป นะครับผม ซิมครับจากลูก